เอ่ออันนี้อันที่จริงตอนแรกพี่นางไม่รู้เรื่องเลยนะ
อ่าฮะ
ว่าพี่นางไปเอาน้องเอ็มมาเข้าบริษัทเพราะพี่นางยังไม่ได้ตั้งบริษัทอะไรเลย
ค่ะ อือฮึ
เป็นเพียงแต่ว่าเจอกับน้องที่งานบุญบ่อยๆไปคอนเสิร์ตด้วยกันที่งานบุญพอบ่อยเข้าเนี่ยเราก็เลยมีความคิดว่า
ค่ะ
เรามาทำเพลงกันดีไหมเพราะเราร้องด้วยกันบ่อยมากเลย
อือฮึ ค่ะ
น้องเอ็มก็เลยว่าเอาเลยพี่ผมเอาด้วยถูกไหม
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นน้องเอ็มเขายังไงกับบริษัทเขา
อ่าฮะ
พี่นางยังไม่รู้เรื่องต้องต้องต้องถามน้องเอ็ม
ค่ะแต่ก่อน แต่ก่อนหน้านี้พี่นางรู้มาก่อนไหมคะว่าน้องเขายังติดสัญญาอยู่กับอีกที่หนึ่ง
อันนี้ไม่รู้ ไม่รู้
ค่ะ
เพราะน้องเขาบอกว่าเขาอิสระเขาอิสระผมอิสระเอาผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยใน
อ่าฮะ ค่ะ
ในในการคุยกันนะคะ
อ่าฮะ
เอาผมด้วยก็เลยเอาเอาเลยเรามาร่วมกันเป็นศิลปินสายบุญกลุ่มศิลปินคิดฮอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เห็นบอกว่าเหมือนว่า
ต้องถามน้องเอ็มวันหนึ่งจากการที่ลงข่าวกลุ่มศิลปินคิดฮอดลงไปจากน้องออนภาดวงดีโอบทเนศแล้วก็น้องฟิล์มกิตติกรแล้วก็น้องเอ็มลงไปตื่นเช้ามาน่าจะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะแปดโมงเช้าก็มีโทรศัพท์เข้ามาหาน้องออนก็ ถามว่าอ่าพี่สิริพรตื่นยังน้องว่าตื่นแล้วค่ะมีเรื่องอะไรคะเขาก็บอกว่า
อ่าฮะ
ทำไมสิริพรเนี่ย ไปแย่งนักร้องเข้ามาทั้งที่นักร้องคนนี้ยังไม่หมดสัญญา
อ๋อ ค่ะ
ทำได้ยังไง ถามดีหรือยัง
ค่ะ
สืบดีหรือยังว่าเขายังติดสัญญาอยู่
อืมเขามีการขู่จะฟ้องพี่สิริพรด้วยไหมคะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็บอกว่าไม่ได้ฟ้องสิริพรเขาจะฟ้องเอ็ม
อ่าฮะค่ะ
<laughs> เขาจะฟ้องเอ็มเขาจะฟ้องเอาจริงๆเลย
ค่ะ
เอาให้อยู่ไม่ได้เลยก็ว่าอย่างเงี้ยก็เลยให้ผู้จัดการพูด
อืม แล้วอย่างนี้เอ็มว่ายังไงบ้างคะที่เขาบอกว่าเขาจะขู่จะผ่านผ่านพี่นางมาอย่างนี้เอ็ม
เราเนี่ยมีสัญญาติดเขาจริงหรือเปล่า
มีสัญญาติดเขาจริงไหมคะ
ก็จริงๆแล้วสัญญาเอ็มก็ยังติดอยู่ยังมีอยู่ยังน่าจะเหลืออยู่ประมาณปีถึงสองปีนะครับก็
อ่าฮะ ค่ะ
คือมันก็ประเด็นนี้มันมันมันก็มาเรื่อยๆแล้วอ่ะแบบกระเซาะกระเซาะมาเรื่อยๆแล้วแต่จริงๆแล้วมันเอ็มต้องขอโทษพี่นางด้วยเพราะว่าจริงๆไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่นาง
อ่า
แต่เรื่องของเรื่องก็คือว่าเอ็มอ่ะได้รู้จักกับพี่นางเพราะว่างานบุญอะไรเงี้ยงานบุญแล้วอย่างกลุ่มศิลปินคิดฮอดอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือว่าเรารู้จักกันด้วยงานบุญแล้วไม่ได้มีบริษัทหรืออะไรทั้งสิ้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือเป็นคืองานบุญพี่คือทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมาขึ้นกับพี่สิริพรในกลุ่มคิดฮอดเพราะว่าซึ่งมันเป็นงานบุญอยู่แล้วมันเป็นเหมือนเวทีบุญนะพี่เนาะที่ในกลุ่มคิดฮอดที่พี่ที่พี่นางเป็นคนทำขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
และส่วนตัวเอ็มจะเคลียร์กับบริษัทต้นสังกัดยังไงคะในเรื่องสัญญา
อ่าฮะ
ในเรื่องสัญญาเหรอครับเอ็มก็แบบคือจริงๆแล้ว เอ็มก็เคยก่อนที่เอ็มจะออกมาทำเองนะครับเอ็มก็ได้คุยกับเขาแล้วว่าเออเอ็มขอทำเองได้ไหมอะไรเงี้ยขอทำเองแล้วก็คือเขาก็ไม่พูดอะไรเขาก็เงียบไปเป็นเป็นปีๆฮะเป็นปีๆแล้วทีนี้คือพอนานแล้วอะคือมันเอ็มก็อยากทำในสิ่งที่เอ็มรักอะเอ็มก็อยากทำ ซิงเกิลออกมาเองเอ็มก็ได้บอกแล้วถ้าเขาไม่ทำผมก็ทำเองแล้วกันนะผมทำเอง
ค่ะ แต่แต่เขาบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็เพราะว่าเขาไม่ทำตามสัญญาก่อนในสัญญาที่เขาตกลงว่าเอาเอาเราไปดองไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่คือเขาไม่คือจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ทำตามสัญญาที่เขาตกลงกับผมอะไรเงี้ยครับก็คือ พูดง่ายๆก็ จะบอกว่าดองไหมมันมันก็ก็ก็ใช่อะนะเพราะว่ามันก็นานคือเขาก็ไม่ได้ทำอะไรให้ผมใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือก็มีการถ่าย เอ็ม วี จริงอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ออกมาเผยแพร่อะไรเงี้ยไม่ได้ออกมาโปรโมทอะไรประมาณเนี้ยครับเขาฟ้องก็คือก็ต้องว่ายังไงก็คือว่ากันนะครับพี่ถ้าเขาจะยังไงก็ว่ากันนะครับพี่
อันนี้พี่นางไม่รู้ด้วยนะ
แล้วอย่างนี้พี่นางกลัวไหมคะเพราะว่าเหมือนว่าไปเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ไปแล้วด้วยแล้วเอาเอ็มมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อที่จริงพี่นางไม่ได้กลัวหรอกค่ะเพราะว่าไม่ใช่ตรงนั้นเพราะว่ามันอยู่ที่น้องเอ็ม
ค่ะ
น้องเอ็มว่ายังไงก็คือที่น้องเอ็มถ่าย music ถ่าย เอ็ม วี พี่นางก็ไปดูอยู่นะ ก็ไม่เห็นน้องเขาว่าเขาก็ถ่ายของเขาไปเขาลงทุนของเขาเองพี่นางไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะ
ครับ
เป็นตัวน้องเอ็มลงทุนเองทั้งหมด
ใช่ครับจริงๆแล้วเอ็มอยากจะบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่นางเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ว่า
ค่ะใช่ค่ะ
เอ็มเนี่ยได้รู้จักพี่นางก็คือเราได้ไปทำบุญร่วมกันได้ไปเจอกันสายบุญคือจริงๆแล้วเจอรู้จักพี่นางเนี่ยเพราะว่าเอ็มไปทำบุญไปทำบุญอ่าแล้วได้ไปเจอพี่นาง
ค่ะสายบุญค่ะ ค่ะ
แล้วเราเหมือนประมาณว่าในเมื่อค่ายเขาก็ไม่ได้หางานให้ผมเขาไม่ได้ทำอะไรแล้วก็เออเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ผมชอบ อ่ะก็เคยแบบก็เลยเข้ามาในกลุ่มคิดฮอดเลยเดินสายบุญไปเลย